ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยค่ะ ใหม่จะเป็นคนใต้ตาค่อนข้างดำมาก เพราะว่าใหม่เป็นภูมิแพ้นะคะ ดูใต้ตาของใหม่ ดำมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใหม่จะพาทุกคนมาแต่งหน้า Everyday Look นะคะ ของใหม่ ถ้าใครอยากรับชมตามไปดูกันได้เลยค่ะ นี่ใหม่ก็จะมาพาทุกคนแต่งหน้านะคะ เป็น Everyday Look ของใหม่ก็คือการแต่งหน้าในทุกๆวันนะคะ ต้องขอสารภาพก่อนว่าช่วงโควิดเนี่ยใหม่ทิ้งเครื่องสำอางไปเยอะมาก แล้วก็เหลือเครื่องสำอางแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากโควิดหายไปอย่างเงี้ยค่ะ สัญญาค่ะจะกลับมาแต่งหน้าแบบ ครบเซตนะคะ ตอนนี้เอาเป็นอะไรง่ายๆไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันเลยนะคะ บีบใส่หลังมือก่อน โอ้ไม่บีบเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าหมายว่าจะทาแค่ใต้ตานะคะ หมุนวนอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มรองพื้นนะคะ ค่อยๆใช้มือเกลี่ยนะคะ โอเค ผ่านขั้นตอนการลงรองพื้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งต่อกันนะคะ เป็นแป้งแบบ ฝุ่นธรรมดาค่ะ ค่อยๆลง ค่อยๆแตะนะคะ บางๆพอค่ะ เพราะว่าเราจะเป็น Everyday Look ใช่ไหมคะ เราก็แค่เกลี่ยให้รองพื้นเซ็ตตัวก็พอค่ะ มาสร้างกรอบหน้ากันต่อเลยนะคะ ใหม่จะใช้สีจากพาเลตของ Naked นะคะ ตัวนี้เลยใช้รวมกันได้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็นสี น้ำตาลนี่ค่ะ น้ำตาลอ่อนตัวนี้นะคะ ค่อยๆปัดนะคะ อย่าปัดเยอะ ให้มันธรรมชาติที่สุด ค่อยๆปัดสร้างกรอบหน้าไป อีกข้างนะคะ เดี๋ยวมันเข้าไป ใหม่ก็จะงงกล้อง <laughs> ใหม่แต่งครั้งแรก ทุกคนให้อภัยใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ หน้าผากหน่อยๆ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องไล้จมูกนิดนึง ใช้สีเดิมได้เลยค่ะ แค่ปลายๆพอนะคะ ให้มันดูมีสีเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ มาปัดคิ้วกันต่อนะคะ เดี๋ยวใหม่จะใช้มาสคาร่านี่แหละค่ะ ปัดคิ้วใหม่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคิ้วอยู่แล้วเนาะ ก็วันนี้จะไม่เขียนคิ้วนะคะ จะให้เป็นธรรมชาติที่สุดเนาะ ไม่รู้ว่าเท่ากันหรือยัง ดูให้หน่อยค่ะ นี่คือการปัดคิ้วของใหม่ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการแต่งตานะคะ จะเลือกสีส้มๆนิดนึง ส้มๆอีกนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูสดใสนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องทาเยอะ เพราะว่ามันเป็น Everydaylook เนาะ กรีดตากันนะคะ กรีดบางๆพอนะคะ เส้นเล็กๆ โอเค เส้นเล็กๆนะคะ อีกข้างค่ะ ใหม่เป็นคนที่กรีดตาไม่เคยเท่ากันเลย ใครเป็นบ้างคะ ปัดมัสคาร่าค่ะ ดัดขนตากันนะคะ ปัดแก้มกันค่ะ เดี๋ยวใหม่จะใช้สีส้มตัวนี้นะคะ เป็นสีส้มที่แบบว่าจะทำให้เราดูสดใส ส้มแบบสว่างแล้วก็เป็นสีอิฐๆนิดนึงนะคะ ปัดลงไปตรงหน้าแก้มเลย ค่อยๆแตะนะคะ สีมันจะชัดนิดนึง อีกด้านค่ะ สีชัดมาก เดี๋ยวเกลี่ยนิดนึงนะคะ ตกใจ เกลี่ยหน่อย ไม่ให้มันดูแบบว่าแดงเกินไปนะคะ ดูแบบมีเลือดฝาดขึ้นมานะคะ ทาลิปกันนะคะ เพิ่มความสดใส อย่าลืมลงลิปมันก่อนทาลิปนะคะ เดี๋ยวปากเรามันจะดูแห้งแล้วก็แตกได้เนาะ ตอนนี้ได้ทาลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันจะดูแบบว่าซีดๆไปนะคะ เดี๋ยวใหม่จะเติมสีส้มนิดนึง สีส้ม เติมสีส้มเข้าไปตรงกลางปากนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันดูธรรมชาติขึ้นเนาะ อันนี้คือลุคที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการ complete look เรียบร้อยแล้ว ก็คือเสร็จแล้วพร้อมออกไปข้างนอกแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้รับชมการแต่งหน้าของใหม่หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆหลายคนนะคะ ถ้าใครชอบขอให้กดไลค์ แชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย